สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับกำธรเจ้าสัวน้อยนะครับวันนี้เราจะมาเช่าหาเหรียญเจ้าสัวกันนะครับมีจำนวนสามเหรียญนะพาไปรู้จักกับคุณพี่ที่เขาพามาปล่อยเช่านะ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับคุณกำธรครับ
ครับวันนี้มาแบ่งอะไรผมครับ
นี่ผมว่าแบ่งเจ้าสัวให้คุณกำธรสักสามเหรียญครับ
โอ้โห สักสักสามเหรียญแสดงว่ามีเยอะแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับ
ก็ แล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะพี่เปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อย โอ้โห
อันนี้จะเป็น
อืมอืม
อ่า
สวย
จะเป็นนวะ
สวยมาก อือหือ
เลี่ยมเดิมคลาสสิกมากครับผม
อือหืออือหือ เดิมๆเลยอ่า
คลาสสิกมาก
ครับแล้วก็มีอะไรอีก
ครับผม อันนี้จะเป็นทองแดง
อือหือ ทองแดงนี่ได้ข่าวว่าที่หนึ่งด้วยเนี่ย
ที่หนึ่งด้วยครับแต่ใบหาไม่เจอครับ
ไปหาไม่เจอโอ้ยอาภัพเนาะ
<laughs> ครับแต่ว่า ติดเอาไว้เป็นที่หนึ่งครับ
อาภัพอาภัพอ่ะโอเค
ครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นทองแดงเหมือนกันครับอันนี้เปิดในราคาแบ่งปันจริงๆครับอันนี้แบ่งปันจริงๆครับผม
ครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับพี่ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับอยากฝากอะไรไหม
นี่ผม
ทำอะไร
เอ่อ รับซื้อขายพระ
อ๋อ
โดยตรงเลย
เล่นเล่นสายไหนพี่
ส่วนมากจะเป็นสายสะพานสูงนะครับผม
สะพานสูงใช่ไหมอ่ะโอเคพี่พี่ฝากบอกเบอร์ไว้หน่อยเผื่อไม่มีเพื่อนๆแฟนคลับ
ครับ
FC ผมเนี่ยอยากไปเช่ากับพี่บอกเบอร์หน่อย
เอาเป็นเฟซแล้วกันนะเฟซบุ๊กนะครับ
อ่าฮะ
เดท ที โอ พี
อ่าฮะ
พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ
ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ